ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ผู้ได้สร้างกุศลประกอบพิธีอันเป็นมงคลรักษาศีล ถวายทาน ได้ปรารถนาที่จะได้ มีความรู้มีปัญญา มีบุญมีกุศล เพื่อที่จะได้ <coughs> นำบุญกุศลทั้งหลาย เผื่อแผ่ไปยังบรรดาดวงวิญญาณที่มีความทุกข์ยากลำบาก รวมทั้งถึง เพื่อได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะต่อเนื่องไปสู่การดำรงชีวิต ในแนวทางของพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นแนวทางอันประเสริฐ มนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ ได้มาอยู่บนโลกใบนี้ ก็ด้วยวิบากทั้งบุญและวิบากทั้งบาป ทั้งบุญและบาปนั้น ก็เป็นสิ่งที่ บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เป็นผู้กระทำ ส่วนบาปนั้นก็เป็นไปเพราะความไม่รู้ เป็นไปเพราะอวิชชา เป็นไปเพราะความอ่อนแอ เป็นไปเพราะการถูกหลอกลวง และเป็นไปเพราะ การถูกครอบงำตั้งแต่อดีตและบรรดา สิ่งแวดล้อมทั้งหลายสังคม เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนนั้นต้องดำเนินชีวิตในทางที่ผิด ต้องเป็นผู้ กระทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้และต้องเป็นผู้รับโทษ เป็นสิ่งที่น่าสงสาร เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจ เพราะบรรดาผู้เกิน ผู้ เวียนว่ายตายเกิดทั้งหลายแท้จริงแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความปรารถนาจะทำความผิด มีความปรารถนาที่จะสร้างบาปสร้างกรรม มีความปรารถนาที่จะหลงผิด เป็นผู้ทำร้ายทำลาย แต่เมื่อสังคมสิ่งแวดล้อมและประกอบกับสติปัญญาของตนเองนั้นก็ไม่ครบก็ไม่ได้มีใครคอยอบรมสั่งสอนและบางครั้งบางคราก็มีการปลูกฝังกันในทางที่ผิด คนที่ปลูกฝังก็อาจจะมีเจตนาและไม่มีเจตนา เหมือนคนตาบอดก็จูงคนตาบอด ก็กลายเป็นคนหลงทางกันไปทั้งหมด โลกใบนี้มีมนุษย์อยู่จำนวนมากมาย หกพันเจ็ดพัน ล้านคน ก็ไม่ได้แปลว่า หกพันเจ็ดพัน ล้านคนที่กำลังกระทำอะไรกันอยู่นั้น จะเป็นการกระทำที่ถูกต้อง หลายคนก็ได้มีความคิดว่าและจะให้ทำอย่างไร แท้ที่จริงแล้ว ถ้าไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องยาก ไม่ต้องลำบาก และไม่มีบุคคลใดเลยที่พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก เราก็ยอมและจะต้องเป็นผู้ยอมรับชะตากรรมยอมจำนน แต่มนุษย์บนโลกใบนี้บางคนเขาก็ไม่มีทุกข์ บางคนเขาก็อยู่ดังผาสุก ที่ว่าไม่มีทุกข์ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้แปลว่าเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างแต่ที่ไม่ทุกข์ก็เป็นผู้มีสติมีปัญญามีจิตใจอันผ่องใสมีความร่มเย็นมีความหนักแน่นมีความรู้ความเข้าใจ ในการดำรงชีวิตของตนเองก็จึงเป็นผู้ที่ไม่ทุกข์เปรียบดังอริยบุคคลหรือพระพุทธเจ้าและอริยสาวกทั้งหลายเมื่อเทียบกับมนุษย์ทั่วไปแล้วก็ไม่เห็นมีบ้านเรือนไม่เห็นมีทรัพย์สินเงินทองไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้มีสิ่งใดที่จะมาประดับประดาเหมือนที่มนุษย์กำลังไขว่คว้ากัน แต่เขาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นกลับเป็นคนมีความร่มเย็นเป็นคนมีความสุขุมเป็นคนมีความผาสุกอยู่กับความพอใจอยู่กับจิตใจที่เบิกบานไม่คิดร้ายไม่มีการทำโทษไม่มีการที่จะเพ่งโทษและสร้างเวรสร้างกรรมเป็นการกระทำของมนุษย์ด้วยกันแต่พฤติกรรมต่างกันซึ่งเราก็จะต้องเป็นผู้ใช้สติใช้ปัญญา เพราะแท้ที่จริงแล้วมนุษย์ต้องการความสุขความสุขนั้นมันมีอะไรเป็นตัวช่วยและมันอยู่ตรงไหนความสุขแท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับข้าวของไม่ได้เกี่ยวกับเงินทองไม่ได้เกี่ยวกับผู้คนไม่ได้เกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงเกี่ยวกับจิตใจผู้ใดก็ตามอยู่กับความรู้อยู่กับความพอใจอยู่กับสติปัญญาอยู่กับความร่มเย็นอยู่กับสัจธรรมผู้นั้นก็เป็นผู้มีความสุขซึ่ง แทบจะหาไม่ได้สำหรับคนที่มืดบอดสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้านั้นก็เป็นผู้พยายามที่จะตรัสที่จะบอกให้บรรดาสรรพสัตว์ได้รู้และก็ได้เกี่ยวข้องมนุษย์ก็จึงเป็นผู้มีทั้งพฤติกรรมที่แตกต่างกันไปบางคนก็เป็นคนมีปัญญามีปัญญานั้นก็เรียนรู้เรื่องของคนอื่นมาเป็นบทเรียนเรียนรู้เรื่องของตนเองเรียนรู้ในสิ่งที่ผิดและในสิ่งที่ถูกว่าสิ่งใดนั้นเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สิ่งใดเป็นโทษด้วยการสังเกตด้วยการคิดพิจารณาไตร่ตรองเพราะชีวิตเรานั้นมีทั้งกายและมีทั้งใจและเขาก็ให้สมองไว้คิดแต่คนส่วนใหญ่ก็คิดในทางอคติในทางอกุศลในทางบาปในทางที่เป็นเรื่องของความมัวเมาเพลิดเพลินไม่ได้เอาความคิดนั้นไปพิจารณาในเรื่องสัจธรรมที่จะทำอย่างไรหาเหตุหาผลให้เราพ้นจากทุกข์จะทำอย่างไรให้เรานั้นประสบแต่ความสุขโดยถาวรไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่มนุษย์นั้นก็กลายเป็นคนใช้ปัญญาในทางที่ผิดใช้ความคิดในทางที่เป็น อกุศลรวมกระทั่งถึงเป็นการฉาบฉวยซึ่งก็แตกต่างกันมนุษย์บางคนนั้นก็ไม่มีสติไม่มีปัญญาเป็นผู้มีแต่ความศรัทธาศรัทธาก็เป็นเรื่องดีแต่วันทั้งหลายทั้งปวงศรัทธานั้นก็เป็นสองทิศสองทางมิจฉาทิฏฐิมิจฉาศรัทธาก็คือศรัทธาในทางที่ผิดศรัทธาที่จะให้เกิดความผาสุกมั่งคั่งร่ำรวยได้พบกับความสำเร็จโดยที่การ การได้มานั้นไม่ได้เป็นเรื่องของการถูกต้องถูกศีลและถูกกฎหมายหรือถูกธรรมใดๆทั้งสิ้นขอให้ได้มานี่ก็เป็นความศรัทธาในความสำเร็จในความสุขที่ปรารถนาจะได้มีจะได้เข้าถึงความ มั่งคั่งร่ำรวยหรือการที่เข้าใจว่าของต่างๆเหล่านี้จะเป็นของที่จะช่วยให้เราเกิดความร่มเย็นผาสุกและเป็นอมตะนั่นก็เป็นมิจฉาศรัทธาส่วนบางคนนั้นก็ศรัทธาด้วยการเข้าถึงบรรดาสิ่งที่ศรัทธาว่า เราศรัทธาคนไหนคนนั้นเป็นคนอย่างไรคนนั้นเป็นคนที่เป็นผู้ประพฤติตัวในทางที่ถูกในทางที่เป็นประโยชน์พระพุทธเจ้านั้นหากใครก็ตามที่ศรัทธาพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีปัญญาพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ในเรื่องของการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจพฤติกรรมทั้งตื่นทั้งหลับของพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างของมนุษย์ผู้ไม่เบียดเบียนเป็นความบริสุทธิ์มีความเมตตาวาจาอันประเสริฐเป็นผู้มีจิตใจที่ มีความกรุณาพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีความบริสุทธิ์รวมกระทั่งถึง เป็นผู้ที่รักเป็นผู้ที่ปรารถนาบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์ยากลำบากก็จึงเป็นปัญญาเป็น ความบริสุทธิ์เป็นศีลอันบริสุทธิ์และก็เป็นพระมหากรุณาความเมตตาอันสูงสุดเราได้คบเราได้ศรัทธาบุคคลอันประเสริฐแบบนี้ก็ถือเป็นสัมมาศรัทธาเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นการเชื่อเป็นการคบบัณฑิตเป็นการคบสัตบุรุษเป็นการที่ข้องเกี่ยวกับบุคคลที่จะทำให้เราเจริญเพราะเขาได้ดำเนินชีวิตวิธีการและในคำสั่งสอนที่เราสามารถที่จะนำมาพิจารณามาไตร่ตรองและก็มาตรวจสอบทดสอบดูในที่สุดถ้าเราเห็นผลเราได้รับความสุขเราได้รับความเจริญก็เป็นบุคคลที่สมควรที่จะศรัทธาเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงมีทั้งปัญญาและก็มีทั้งศรัทธาศรัทธาก็ต้องเลือกศรัทธาที่มันเป็นประโยชน์อย่าได้คบคนพาลคนพาลก็มีสองอย่างพาลแบบผิดกฎหมายพาลแบบผิดศีลธรรมอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ กับพาลประเภทที่เรียกว่าไม่สนใจในสัจธรรมเป็นผู้หลงไหลมัวเมาถึงจะไม่ได้เบียดเบียนถึงไม่ได้เป็นผู้ ทำร้ายทำลายคนอื่นแต่ก็เป็นผู้มัวเมายังเป็นผู้มีความโลภมีความโกรธมีความหลงไม่ได้ค้นหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์นั่นก็เป็นคนพาลระดับที่เรียกว่ามีอานุภาพน้อยแต่ส่วนคนพาลที่เลวที่ร้ายที่เป็นผู้ทำร้ายทำลายมีแต่ความโลภมีแต่ความโกรธมีแต่ความหลงทำผิดศีลธรรมเบียดเบียนผู้อื่นตลอดเวลาคนพาลประเภทนี้ไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวและก็ไม่ควรที่จะเข้าไป สัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นเพราะจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนถึงจะไม่ได้โดยตรงก็โดยทางอ้อมเรามี พฤติกรรมที่ชอบเลียนแบบหากเราไปอยู่ในสังคมใดๆก็ตามเราก็จะกลายเป็นคนแบบเขาเหมือนเขาทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งถ้าแบบเขาเหมือนเขาเป็นสิ่งดีสิ่งงามเราก็ควรจะเป็นแต่ถ้าเป็นแบบเขาเหมือนเขาเป็นในสิ่งที่ตกต่ำ เป็นในสิ่งที่มัวเมาหลงไหลอยู่ในอบายมุขหลงไหลอยู่ในเรื่องราวแห่งความผิดศีลผิดธรรมสิ่งนี้เราก็ควรจะละควรจะเลิกส่วนบรรดาผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม บางคนนั้นก็ไปเลือกคบกับคนที่ไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมแต่ก็ไม่มีความขยันหมั่นเพียรไม่ได้เข้าถึงความรู้ไม่ได้เข้าถึงการปรารถนาแห่งการพ้นทุกข์มีแต่การเพลิดเพลินสนุกสนานทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจถึงจะเป็นเรื่องของความถูกต้องถูกกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมแต่ก็ยังขาดสติเป็นผู้ที่ไม่หาช่องทางที่จะทำให้ตัวเองพ้นทุกข์นี่ก็เป็นคนพาลชนิดอ่อนแต่เราก็ ต้องพิจารณาว่าหากเป็นไปที่เราไปเกี่ยวข้องแล้วทำให้เราขาดความขยันหมั่นเพียรขาดความมุ่งมั่นในการประพฤติปฏิบัติเราก็ควรจะต้องถอยต้องละต้องเลิกต้องไม่ยุ่งเกี่ยวเพราะจะทำให้เราหมดกำลังใจเพราะกำลังใจพลังของเราก็น้อยอยู่แล้วไปอยู่กับคนไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่มีความขยันหมั่นเพียรเราก็จะกลายเป็นคนคล้อยตามและจะกลายเป็นคนที่หมดเรี่ยวหมดแรงเพราะฉะนั้นต้องคบหาบัณฑิตบัณฑิตก็คือบรรดาผู้ที่มีแต่ ความมุ่งมั่นในหา ในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติหาคำตอบหาสัจธรรมหาหาสัจ หาสัจธรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถวิเคราะห์และก็พิจารณาได้เพราะฉะนั้นมนุษย์นั้นก็มีทั้งปัญญาและมีทั้งศรัทธาส่วนความวิริยะนั้นก็เป็นความเพียรวิริยะบางคนก็มีแต่ความขยันหมั่นเพียร แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษบางคนก็ขยันทำงานตลอดทั้งวี่ทั้งวันคิดว่าเป็นการทำในสิ่งที่ถูกต้องกดกอบโกยหาเงินหาทองแต่ในที่สุดนั้นก็ไม่ได้ประโยชน์จากการมีสติมีปัญญามีคุณธรรมหรือเป็นผู้ได้รู้ใน แนวทางแห่งการพ้นทุกข์บางคนนั้นทิ้งลูกทิ้งเมียก็เพื่อที่จะไปทำมาหากินต่างแท้ต่างถิ่นต่างแดนแต่ว่าไม่ได้อะไรกลับมาเลยมีแต่เงินทองบรรดาความรักหรือความใกล้ชิดความอบอุ่นในครอบครัวก็ไม่มีและเป็นผู้ที่ใช้ความวิริยะความเพียรจนกระทั่งทำให้ร่างกายก็ทรุดโทรมเสียหายนั่นก็แปลว่าไม่ได้อะไรจากการใช้วิริยะเพราะฉะนั้นวิริยะก็ต้องเป็นวิริยะที่ทำให้เกิดประโยชน์เราต้องทำให้เกิดเป็นเรื่องของความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมอย่าได้เป็นเรื่องความสำเร็จแต่ทางโลกแต่เพียงอย่างเดียวพระพุทธเจ้ามีสามประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือมีปัญญาธิกะประเภทที่สองก็คือศรัทธาธิกะประเภทที่สามก็คือวิริยะธิกะ ปัญดา บรรดาพระพุทธเจ้านั้นหากว่าเป็นผู้มีแต่ความวิริยะต้องใช้เวลายาวนานกว่าจะได้ตรัสรู้จะต้องใช้ความยากลำบากเพราะไม่ได้ประกอบไปด้วยความรู้และปัญญาอันสูงสุดส่วนบรรดาผู้ที่มีศรัทธานั้นพระพุทธเจ้าก็จะใช้เวลาที่เป็นเวลาปานกลางไม่เร็วนักและก็ไม่ช้าเกินไปเป็นผู้มีปัญญาไม่มากแต่ก็ไม่ถึงขนาดไม่มีปัญญานี่ก็เป็นพระพุทธเจ้าที่ได้บำเพ็ญมาในเรื่องของการบรรลุตรัสรู้ธรรมเป็น <coughs> ศรัทธาธิกะส่วนบรรดาพระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาเป็นพระพุทธเจ้าผู้ใช้เวลารวดเร็วประสบผลสำเร็จเหมือนกับเราทำงานเหมือนกับเราเป็นผู้จะต้อง <coughs> ประกอบหรือจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราใช้สติเราใช้ปัญญาเราพิจารณาไตร่ตรองหาเหตุหาผลเราเป็นผู้ คิดให้ดีพิจารณาให้ดีแล้วเราทำเราจะหาข้อมูลเราจะเป็นคน ไตร่ตรองเราจะเป็นคนละเอียดเราจะเป็นคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงและเป็นผู้ที่นำประโยชน์ต่างๆจากความสำเร็จจากความรู้ของคนอื่นมาเป็นความรู้ของเราเพื่อจะได้ลดระยะย่นเวลาลงไม่ต้องไปทำด้วยตนเองเหมือนกับเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดหากเราไม่รู้หากเราไม่ได้มีความเคยชินกับการเดินทางเราก็เดินของเราไป เรียกว่าด้วยความมุ่งมั่น ก็กลายเป็นคนที่จะถึงเส้นชัยหรือถึงจุดหมายปลายทางที่ล่าช้าเพราะสเปะสปะหลงทางบ้างไม่เข้าใจบ้างไม่ถูกทางบ้างส่วนคนมีปัญญาก็ศึกษาเส้นทางอย่างรอบ รู้อย่างละเอียดก่อนที่จะเดินทางจะต้องไปหาจุดไหนเป็นความรู้อย่างไรและต้องไตร ไต่สวนตรวจสอบอย่างมั่นใจว่าถ้าเราจะต้องดำเนินวิธีการแบบนี้เดินทางด้วยวิธีการแบบนี้เราจะประสบผลสำเร็จเราจะถึงจุดหมายอันรวดเร็วและปลอดภัยได้อย่างไงพระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาก็คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ <coughs> พระโคตมะนี่ก็เป็นพระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาเพราะบำเพ็ญเพียงแค่ยี่สิบอสงไขยกับหนึ่งแสนมหากัปจนกระทั่งได้รับการพยากรณ์ให้เป็นพระพุทธเจ้าอีกสี่อสงไขยหนึ่งแสนมหากัปนั่นก็แปลว่าเวลาที่สั้นที่สุดส่วนพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญมาด้วยศรัทธาก็จะใช้เวลาสี่สิบอสงไขยกับหนึ่งแสนมหากัปซึ่งเป็นเวลาที่มากกว่าเท่าตัวซึ่งก็เสียเวลาและก็เป็นการ <coughs> ที่จะตรัสรู้ด้วยความล่าช้านี่ก็เป็นสิ่งที่ แตกต่างจากคนมีปัญญาเหมือนกับเราปรารถนาจะมีเงินสิบล้านร้อยล้านเราต้องใช้เวลาต้องสิบปียี่สิบปีบางคนมีสติปัญญาในเวลาหนึ่งปีเขาก็ได้มีเงินสิบล้านร้อยล้านอย่างรวดเร็วนั่นก็แปลว่าใช้ความรู้ใช้ความคิดใช้การพิจารณาเพื่อให้ประสบผลสำเร็จสำเร็จเหมือนกันแต่ระยะเวลาที่ต่างกันส่วนบรรดาพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ด้วยหนทางแห่งการใช้ความเพียรความวิริยะนั้นก็เป็นผู้ใช้ปัญญาน้อยใช้แต่ความขยันหมั่นเพียรซึ่งก็จะเป็นเวลายาวนานกว่าพระพุทธเจ้าทั้งสองแบบก็คือจะต้องใช้เวลาในการบำเพ็ญเพียรถึงสี่ถึงแปดสิบอสงไขยซึ่งก็เป็นเรื่องยาวเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องลำบากพระพุทธเจ้าองค์ใช้ปัญญานั้นใช้เวลาสี่อสงไขยเมื่อได้รับพยากรณ์พระพุทธเจ้า <coughs> ที่ใช้ศรัทธาก็จะใช้เวลาสิบ แปดอสงไขยกับหนึ่งแสนมหากัปเมื่อได้รับการพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญวิริยะทิกะนั้นจะต้องใช้เวลาสิบหกอสงไขยกับหนึ่งแสนมหากัปซึ่งเป็นเวลาอันยาวนานมากมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จึงมีพฤติกรรมแตกต่างกันไปบางคนก็มีปัญญาบางคนก็มีศรัทธาบางคนก็มีวิริยะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเราก็ควรที่จะต้องเป็นผู้พยายามที่ทำให้ประสบผลสำเร็จในเวลาที่มีจำกัดในเวลาที่เรานั้นมีโอกาสอย่าได้เป็นผู้ไม่ขวนขวายไม่ใส่ใจและก็ไม่สืบหาความเป็นจริงเราจะกลายเป็นผู้จะต้องใช้เวลาอันยาวนานและอุปสรรคอันมากมายนี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประพฤติปฏิบัติและบรรดาผู้ที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์เราก็จะต้องเป็นผู้ <coughs> พิจารณาและหาหนทางที่จะทำอะไรก็ตามให้เกิดปัญญาบารมีทั้งสิบทัศนั้นถ้าเราทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นพยายามตรวจสอบพยายามที่ขวนขวายและทำอะไรเป็นการสร้างบารมีให้เต็มเปี่ยมให้รวดเร็วและให้ได้ผลอันสูงสุดเราก็ควรจะเป็นคนพิจารณาและควรที่จะลงมือควรที่จะทำอย่างรวดเร็วเพื่อจะได้ประสบผลสำเร็จมนุษย์ทั้งหลายที่มีความปรารถนา ทั้งที่จะประสบผลสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมบางคนนั้นก็เป็นผู้ที่มีความคิดดีแต่ไม่มีความวิริยะไม่มีความตั้งใจไม่มีความขยันหมั่นเพียรความคิดนั้นก็จะกลายเป็นความคิดที่เป็นหมันความคิดที่ฝ่อไปและก็ไม่เกิดประโยชน์เหมือนเราคิดอะไรดีๆคิดอะไรที่เป็นประโยชน์แต่เราไม่ขยับตัวเราไม่ลงมือทำเราไม่รีบทำก็กลายเป็นหมดเวลาและหมดโอกาสและหมดความจำไปในสิ่งที่เราได้คิดในสิ่งที่เราได้วางแผนไว้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเป็นผู้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้มากที่สุดบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงผู้มีความทุกข์และผู้มี ความเดือดร้อนหากเป็นผู้รู้ความเป็นจริงเรามีหน้าที่อย่างเดียวทำให้เรานั้นพ้นทุกข์ไปอยู่ในดินแดนไปอยู่ในสถานะที่มีแต่ความสุขบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายที่อยู่บนโลกใบนี้มีแต่การเชื่อการเชื่อในสิ่งที่ถูกครอบงำมาตั้งแต่เกิดถูกครอบงำมาจากบรรพบุรุษจากวงตระกูลบางครั้งเขาก็ไม่รู้เชื่อผีเชื่อพิธีกรรมที่มันผิดพิสดารเชื่อในสิ่งที่ ทำให้เกิดความโลภเกิดความกลัวนั่นก็เป็นสิ่งที่เราก็ไม่รู้เราก็ไม่เข้าใจเราก็ต้องเชื่อตามตามกันมาเพราะเชื้อสายรวมทั้งวัฒนธรรมประเพณีก็เป็นสิ่งที่ครอบงำและทำให้เราไม่กล้าที่จะฝืนไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและเนื่องจากเรานั่นเป็นสัตว์สังคมเราก็จึงได้รับข้อมูลข่าวสารจากคนภายนอกมากมายและจากบรรดาผู้ที่ประสงค์ร้ายและไม่ได้มีเจตนาที่จะมีความ คิดร้ายแต่เป็นคนไม่รู้เหมือนคนไม่รู้แต่ขยันก็จะทำให้เกิดความเสียหายเกิดความเดือดร้อนเกิดความเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นเรามาอยู่บนโลกใบนี้ถ้าเราตั้งสติให้ดีเราก็รู้ว่าคนบนโลกใบนี้ หกพัน กว่าล้านคนไม่ได้มีคนใดเลยที่จะพ้นทุกข์ไม่ได้มีคนใดเลยที่จะเข้าสู่หนทางแห่งการ ออกจากเวียนว่ายตายเกิดก็เป็นคนมัวเมามีครอบครัวใช้ชีวิตและก็แก่เจ็บตายไปเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติว่าเราจะเดินตามเขาหรือเราจะต้องยุติเราจะต้องเปลี่ยนแปลงเราจะต้องเป็นผู้ ไม่ไป ร่วมเดินทางกับบรรดาผู้ที่ไม่เข้าใจสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเป็นผู้มีความหนักแน่นในจิตใจบรรดาข้อมูลข้อมูลข่าวสารทั้งหลายทั้งทางตรงทางอ้อมทั้งจากคนใกล้ชิดจากคนไกลตัวทั้งจากผู้ที่มีหน้าที่ที่จะนำเสนอและบางคนนั้นก็ไม่ได้มีหน้าที่ในการนำเสนอแต่ก็ทำตัวเป็นตัวอย่างให้ได้เรียนรู้ให้ได้รับรู้เราก็จะต้องใช้สติใช้ปัญญาไม่ว่าจะองค์องค์กรใดๆก็ตามที่จะใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ ที่เขาตั้งกันมาเป็นองค์กรเพื่อความน่าเชื่อถือเราพิจารณาตามความเป็นจริงบุคคลในองค์กรนั้นยังเป็นคนที่มีกิเลสยังเป็นคนที่มีความโลภความโกรธความหลงมียศถาบรรดาศักดิ์มีความต้องการในเรื่องผลประโยชน์ลาภสักการะยังเป็นคนที่มัวเมาหลงไหลผิดศีลผิดธรรมบรรดามนุษย์ที่อยู่ในองค์กรใหญ่ที่เราทั้งหลายทั้งปวงพากันเชื่อฟังพากันเคารพพากันศรัทธานั้นเราไม่ได้ดูตัวบุคคลในองค์กรว่าเป็นบุคคลที่มีศีลมีธรรมเป็นบุคคลที่รู้ในสัจธรรมประพฤติปฏิบัติตัวให้ถูกต้องดีงามเป็นผู้ปล่อยแล้วเป็นผู้ไม่มีความโลภความโกรธความหลงหรือเปล่าหากว่าบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่อยู่ในองค์กรนั้นยังมีพฤติกรรมเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นผู้ที่ยังมีกิเลสมัวเมาหลงไหลเพราะฉะนั้นเราจึงต้องตั้งสติให้ดีว่าสิ่งใดที่เราควรจะเชื่อตัวบุคคลนั้นยังไม่น่าเชื่อถือและองค์กรก็เป็นไปด้วยการประกอบของตัวบุคคลดังนั้นเราจึงต้องตั้งสติคิดพิจารณาเรื่องราวต่างๆที่เรารับมาจากทุกองค์กรทั้งหมดทั้งสิ้นว่าเราจะเดินตามหรือเราจะอยู่เฉยหรือเราจะปฏิเสธเราจะต้องเป็นคนตัดสินใจเพราะอะไรเพราะว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายหากว่าถูกครอบงำถูกบังคับให้เชื่อแล้วมีอะไรเกิดขึ้นผิดพลาดไม่มีใครมารับผิดชอบกับเราเหมือนคนทั้งหลายที่กัน ทยอยกันที่จะได้รับผลแห่งความเจ็บปวดแห่งความตายก็เกิดจากการตัดสินใจการเชื่อ ในสิ่งที่เขาป้อนเราก็เป็นผู้ที่ถูกอบรมสั่งสอนมาให้เชื่อบุคคลนั้นให้เชื่อองค์กรนั้นองค์กรนี้โดยที่เราไม่ได้คิดไม่ได้พิจารณาเลยว่ามีอะไรมีเหตุมีผลและมี หลักฐานมี สิ่งใดมาเป็นเครื่องประกอบว่าเราจะเป็นผู้ปลอดภัยเราจะเป็นผู้พ้นจากอันตรายไม่มีใครรับผิดชอบไม่มีใครแสดงมีแต่การพูดให้เชื่อบอกให้เชื่อเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ตื่นและจะต้องเป็นผู้เตือนตนเองนับแต่นี้เป็นต้นไปใครก็ตามเราไม่ปฏิเสธและเราก็ไม่เชื่อในทางในทันทีเราจะต้องเป็นคนพิจารณาไตร่ตรอง ย้อนหน้าย้อนหลังในอดีตสมัยพุทธกาลในสมัยโบราณก็ไม่เห็นมีอะไรจะต้องพิสดารเหมือนกับสมัยนี้ที่จะต้องมีนั่นมีนี่มาให้นั่นให้นี่เข้าไปแทรกซึมอยู่ในร่างกายนั่นก็เป็นสิ่งที่เรา เข้าใจผิดหรือเรานั่นเป็นผู้ใจอ่อนเป็นผู้เชื่อคนและในที่สุดปัญหามาตกอยู่กับเราเราจะต้องเจ็บเราจะต้องทรมานเราจะต้องตายเดือดร้อนนั้นไม่มีใครที่จะมาแก้ไขหรือมายอมรับทั้งใดทั้งสิ้นเพราะเรานั่นเป็นผู้สมัครใจและเขาก็ไม่มีความผิดใดๆเพราะไม่ได้มีการบังคับไม่ได้มีการมัดมือมัดเท้าลากตัวไปเพื่อที่จะทำในสิ่งที่ เดือดร้อนก็เป็นการเดินทางของเราเข้าไปเองที่จะไปเสนอตัวเสนอตนว่าจะขอใช้บริการจะขอเข้าไปอยู่ในแนวทางและขอที่จะไป ทำในสิ่งที่เขาบอกกล่าวนี่ก็เป็น วิธีการของคนที่เขาไม่ปรารถนาดีและก็ไม่ได้มี <coughs> ความจริงใจและก็เป็นคนที่พร้อมที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบหากมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเรานี่ก็เป็นสิ่งที่เรามนุษย์ทั้งหลายจะต้องเตือนตนเองว่าบัดนี้เราจะไม่เชื่อใครแม้แต่พระพุทธเจ้าเองนั้นเมื่อได้เทศน์เมื่อได้สอนเมื่อได้แสดงธรรมก็จึงถามพระสารีบุตรว่าสารีบุตรเราเป็นศาสดาของเธอที่เราพูดไปนั้นเธอเชื่อเราหมดหรือเปล่าพระสารีบุตรก็เลยตอบตัด <coughs> ก็เลยทูลพระพุทธองค์ว่าขอพระพุทธเจ้าพระเจ้าข้ากับผมนั้นยังไม่ปฏิเสธที่จะไม่เชื่อแต่กับผมก็ <coughs> ไม่ได้เชื่อในทันทีขอให้ได้พิจารณาขอให้ได้ไตร่ตรองขอให้ได้พิสูจน์ก่อนแล้วกับผมถึงจะตัดสินใจพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเป็นอาจารย์ใหญ่ของพระสารีบุตรแทนที่จะว่ากล่าวแทนที่จะเป็นคนตำหนิติเตียนพระสารีบุตรกับสรรเสริญสารีบุตรเธอเป็นคนดีเธอเป็นคนประเสริฐเธอเป็นคนมีสติมีปัญญาถึงเราจะเป็นครูบาอาจารย์ของเธอเธอก็ยังต้องใช้สติใช้ปัญญาที่มีอยู่ในตัวเธอนั้นในการพิจารณาทุกเรื่องทุกราวก็จะเป็นประโยชน์นี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้เป็นสัตบุรุษนั้นชอบและก็เป็นผู้ให้ความยุติธรรมไม่บังคับบัญชาให้ใครเชื่อง่ายๆไม่บังคับบัญชาให้ใครเดินตามทางเราโดยที่ไม่ได้มีข้อมูลไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีเหตุผลไม่ได้มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้จะโทษใครไม่ได้เลยเพราะเรามีแต่ความเชื่อที่ไม่มีสติไม่มีปัญญาและก็ไม่ได้ไตร่ตรองและก็ไม่ได้เห็นความเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษทั้งในปัจจุบันและในอนาคตวันนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็มาอยู่ในแนวทางของพระพุทธเจ้าที่มีปัญญาอันสูงสุดพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้เป็นผู้บำเพ็ญด้วยปัญญาธิกาเราได้มารับรู้พระธรรมของพระองค์เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้เปลี่ยนแปลงและก็จะต้องเป็นผู้ใช้ปัญญาให้มากที่สุดสมกับการที่เขาให้เรามาเกิดให้สมองเรามาให้ความคิดเรามาจงใช้ให้เป็นประโยชน์ให้ เป็นสิ่งที่ อำนวยความสะดวกไปสู่ความพ้นทุกข์บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้มีศีลมีธรรมเป็นผู้มีสติมีปัญญาเป็นผู้ปรารถนาจะพ้นทุกข์ขอบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พ้นจากอันตรายพ้นจากภัยพิบัติทั้งเห็นและไม่เห็น